22 ผลของความเชื่อ ผมใช้เวลาตั้งแต่ปี 2531 มาจนถึงปี 2552 ประมาณ 20 ปี ผมมีสมาชิกเพียงแค่ 5,000 กว่าคนเท่านั้น แต่พอเปลี่ยนมาเริ่มระบบเครือข่ายที่เราเรียกว่า Member Get Member MGM ตั้งแต่ปี 2553 ถึงวันนี้ ปลายปี 64 เรามีสมาชิกเกิน 430,000 คนแล้ว ภายในเวลา 10 ปีเท่านั้น อัตราเร่งในการเติบโตมันผิดกัน ระบบ MGM เป็นระบบที่ช่วยให้ทุกคนไม่ทิ้งกัน ข้างล่างดันข้างบน ในขณะที่ข้างบนก็ต้องช่วยดึงข้างล่างขึ้นไป ระบบคอมมิชชั่นทำให้ทุกคนในสายงานแยกกันไม่ออก มันมีความสัมพันธ์บางอย่างในนั้นทำให้ตัดกันไม่ขาด สิ่งที่ทางเรามีให้กับนายหน้าและทุกคนในสายงานคือ เราเป็นบริษัทเดียวที่วางระบบให้ทายาทของนายหน้ารับช่วงสายงานต่อได้ หมายความว่าสมมตินายหน้า A เสียชีวิต ทายาทสามารถมารับผลประโยชน์ตรงนี้ต่อได้เลย โดยไม่มีการตัดทิ้ง สิ่งนี้เป็นระบบที่เราภูมิใจอย่างมาก เพราะทำให้ผู้ที่เลือกเป็นนายหน้ากับเรา ทุ่มเทและตั้งใจเติบโตอย่างเต็มที่ เพราะรู้ว่าผลประโยชน์ไม่ได้หนีไปไหน ไม่ได้ตกเป็นของใครในวันที่ตัวเองไม่อยู่ บทเรียนที่ 20 พลังของระบบ ระบบในการบริหารคือส่วนประกอบที่สำคัญของธุรกิจทุกประเภท ธุรกิจจะขยายตัวไม่ได้ และอาจขาดทุนหมดตัวได้เหมือนกัน ถ้าไม่มีระบบรองรับ ถ้าต้องการทำธุรกิจให้มั่นคงและยั่งยืน ต้องลงทุนกับการพัฒนาระบบ เพราะไม่มีธุรกิจใดที่เติบโตมาแล้ว สามารถอยู่ได้ยืนยาวโดยปราศจากระบบ หากสนใจจะทำงานหรือร่วมงานกับธุรกิจใดก็ตาม ศึกษาระบบของธุรกิจนั้นให้ดีทุกครั้ง